สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองวันนี้วันเสาร์ที่ 18 พฤษภาคม พศ 2567 เรานำท่านผู้ชมไปที่สนามกีฬาต้านยาเสพติดสถานีตำรวจนครบาลดอนเมือง ไปชมบรรยากาศนักศึกษาคณะทันตแพทย์มหาวิทยาลัยรังสิต ออกค่ายอาสาจัดกิจกรรมให้ความรู้กับน้องๆโครงการ ชมรมผู้สื่อข่าวดอนเมืองสอนฟุตบอลให้กับเยาวชนที่ผู้ปกครองรายได้น้อย การให้ความรู้กับน้องๆและสอบถามน้องๆอาทิเช่น 1. พฤติกรรมการรับประทานอาหารในแต่ละวัน 2. การให้ความรู้เกี่ยวกับในช่องปาก 3. สอบถามเรื่องทั่วๆไปในชีวิตประจำวัน
อยู่ทีมนี้มานานเท่าไหร่ เกือบ1 ปีแล้วครับ เกือบปีแล้ว น้องคนนี้อยู่ด้วยไหม น้องคนนี้อยู่แถว อยู่
นะครับ นี่นะหยุดก่อนนะพี่ก็สัมภาษณ์ก่อน เอาเล่นไปเลยเล่นไปเลย
เดินทางมายังไงเวลามาเล่นบอล มอเตอร์ไซค์ขี่มาเองเลยเหรอ อ๋อแม่มาส่ง บางครั้งก็นั่งวินมา นั่งวินมา ใครมาส่งอ่ะ เราเล่นตำแหน่งไหน บางครั้งแม่ก็มาส่งบางครั้งก็นั่งวินมาเหรอกองหน้าแบ็คขวา เหลือใครอ่ะ ถอนลงเลยว่า
ให้ดุดันนะบอดี้ให้ดุดัน
ที่น่าจะอยากใช้สุดธันวาครับธันวาน้องธันวา ตอนพักชอบทำอะไรสมมติเนี่ยเล่นเสร็จแล้ว ไม่ใช่ อาจารย์ให้พัก น้ำเปล่า
คือพวกกูได้พวกแน่เลย
พี่ปูตินน้ำเปล่านี่คือกินอันที่โค้ชเขาเตรียมให้หรือเราซื้อมาเอง รับเขียว เขาก็อยู่ในทีมใช่ปะ เขาเล่นตรงไหน
ส